คนทางไกลเขาสัญญาว่าจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ เขาจะมาจริงไหม เขาพูดจริงไหม คนทางไกลคนนี้ของคุณ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ที่เขาพูดไว้ที่เขาสัญญาไว้ เขาจะมาจริงๆไหม เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาจะมาตามที่สัญญากับคุณไหม คนทางไกลคนนี้5 ใบนะ เป็นคลิปแรนดอม เขาจะมาดูแลคุณอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเหมือนที่เขาพูดไว้ไหม10ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟใต้สำรับ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน King of Pentacles คนทางไกลคนนี้ของคุณมีการเงินมั่นคง การงานมั่น เป็นคนมีการเงิน ดีมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน King of Pentacles เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ คนทางไกลคนนี้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาคิดถึงคำพูดที่เขาพูดกับคุณไว้ คนคนนี้เขาทบทวนเรื่องราวที่พูดกับคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน ชาวธาตุดิน2ใบ ถึงแม้บางครั้งคนนี้ของคุณ มีความคิดวนไปวนมาสองจิตสองใจ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกัน Two of Pentacles ธาตุดิน3ใบ วันนี้มีธาตุดิน3ใบ บางครั้งคนนี้มีความอึดอัด มีความคิดมากมาย มีปัญหาตัวเขาเอง คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุล Eight of Swords เขาเหมือนบางสิ่งบางอย่าง เขามีบางสิ่งบางอย่างในตัวของเขาเอง คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขามีการทะเลาะกัน เขามีความไม่เข้าใจกัน คนคนนี้ของคุณ จากการที่มีเรื่องราวที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาขยายไพ่เขาคิดหนักมากเวลานี้ คนคนนี้ของคุณนะ เพราะเขามีปัญหาส่วนตัวของเขา เขามีบางสิ่งบางอย่างในตัวของเขา ที่มีบางสิ่งพันธนาการตัวเขาไว้ คนคนนี้ เกิดความขัดแย้งกันภายในของเขา คนคนนี้ คนที่จะกลับมาดูแลคุณ คนที่จะมา support คุณ เขามีปัญหาของตัวเขาเอง คนคนนี้มีการขัดแย้ง มีการทะเลาะกันภายในบ้านครอบครัวของเขา เขาคิดหนักมากคนคนนี้เวลานี้ เรามาขยายไพ่กันนะ จากการเขามีปัญหาในตัวของเขาเอง คนนี้มีความย้อนแย้ง มีความคิดของตัวเขาเองและครอบครัวเขาเอง เขาคิดหนักมากเวลานี้ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่ในที่สุด เขาก็จะกลับมาดูแลคุณ ตามที่เขาสัญญาไว้จริงๆ สามถ้วย กรกฎพิจิกมีน เขาจะกลับมาเฉลิมฉลองกับคุณ เขาจะกลับมาดูแลคุณ ตามที่เขาพูดไว้จริงๆ คนคนนี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขามีปัญหากับครอบครัวของเขา มีประเด็นกับที่บ้านของเขา ครอบครัวเขา แต่ในใจของเขาก็อยากมาดูแลคุณ มาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ ตามที่เขาพูดไว้จริงๆ คนคนนี้